เอ็นดู นาทีนักร้องหนุ่มมาดนิ่งเก็บอาการไม่อยู่เมียท้องลูกคนที่สองแล้ว เป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ลูกสองแล้วสำหรับก้อยรัชวินคงมาลัยและตูนบอดี้สแลมหรือตูน อาทิวราคงมาลัยโดยสาวก้อยได้ประกาศข่าวดีตั้งครรภ์ลูกคนที่สองในวันเกิดสามีที่ผ่านมาล่าสุด สาวก้อยก็ได้เผยโมเมนต์น่ารักๆนาทีที่เธอได้ให้สามีดูที่ตรวจครรภ์โดยระบุแคปชั่นบอกว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโมเมนต์ตอนก้อยเอาที่ตรวจครรภ์ให้พี่ตูนดูครั้งแรก วินาทีที่ได้รู้ว่าเราสองคนกำลังจะได้เป็นพ่อแม่ลูกสองจริงๆดีใจมากโกโกโดยเฉพาะพ่อที่เก็บทรงไม่อยู่สุดๆเบื้องหลังคลิปนี้คือเต้นไม่หยุดเลยนะตั้งแต่รู้จักกันยังไม่เคยเห็นพี่ตูนดีใจขนาดนี้มาก่อนถ้าไม่นับตอนสเปอร์ได้แชมป์ซึ่งยังไม่เคยได้เลยอีกเพราะเราตั้งใจว่าอยากมีน้องให้ทะเลอีกคนภายในปีนี้และก็พยายามกันมาหลายเดือนประมาณ4 เดือนหลังจากที่ก้อยหยุดปั๊มนมและเราก็ลุ้นกันทุกเดือนว่าน้องจะมาทันไหมนอ และในที่สุดหนูก็มาทันเวลาพอดีเย้ตอนนี้พ่อกับแม่กำลังรอลุ้นว่าหนูจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะอีกไม่กี่วันผลก็ออกแล้วตื่นเต้นนลองทายกันเล่นๆดูนะคะว่าจะหญิงหรือชายแต่ไม่ว่าหนูจะเป็นเพศอะไรแม่ขอให้หนูสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงและกินของหวานให้น้อยๆหน่อยนะลูกท้องสองนี้แม่ติดหวานมากกลัวน้ำตาลจิขึ้นนนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทะเลจะมีน้องแล้วครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทาลายานท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับกดไลค์และเอ็นดูกับโมเมนต์คุณพ่อที่ดีใจมากๆอีกด้วย